สวัสดีครับ พบกับสิงห์ชอบเที่ยวครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันครับ ไปหาด EOD กันครับ ครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ไปหาดนี้ครับ เราจะไปกางเต็นท์ไปสัมผัสกับบรรยากาศทะเลดูบ้างครับผมว่าช่วงอ่ะช่วงเดือนประมาณเดือนกุมภาเนี่ย ต้นต้นกุมภาเนี่ย มันจะหนาวไหม มันจะเย็นไหมว่าอากาศเป็นยังไงครับ ครั้งแรกของผมเหมือนกัน คืออ่าวันเดือนเนี้ยมกราเนี่ยผมทำงานแบบเหนื่อยมากเลยต้องการที่จะพักผ่อนครับ ก็เลยบอกเออชวนแฟนว่าอ่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าไปมองอะไรไกลๆกันยาวๆเลยครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ชลบุรีครับผม ตรงขึ้นมอเตอร์เวย์นี่ตรงอย่างเดียวครับ ตรงตามทางแล้วก็ผมไปผมไม่เคยไปมอเตอร์เวย์เส้นใหม่นะครับผมผมไปครั้งแรก บอกเลยว่าโล่งมาก เนี่ยครับเส้นเนี้ยโล่งจริงๆ ขี่สบายเลยขี่แบบว่า ขับไปถึงที่เลยอ่ะแบบตรงอย่างเดียวเลยเข้าสนามบินอู่ตะเภาอ่ะครับผม แบบว่าแบบง่ายมากเลยแบบ วันเนี้ย ตั้งใจแล้วอยากไปพักผ่อนจริงๆ แบบว่าสองข้างทางนี่ก็แบบดูก็เขียวนะฝั่งนี้ก็โอเคเลยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงแล้ว ผมจะพาทุกท่านไปแบบไปดูทะเลทางนี้บ้างว่าเป็นยังไงช่วงนี้ น่าเล่นไหมน้ำเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม ไป รับชมกันได้เลยนะครับผม ว่าผมจะทำอะไรบ้าง แต่ก็แน่นอนคงไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรครับเพราะแบบ เนี่ยต้องการแบบอยากให้ลูกให้เมียแบบว่า ไปพักผ่อนเล่นน้องเล่นน้ำ อ่าไปแบบเห็นวิวทะเล สวยๆ ทรายแบบเนี้ยครับผมแบบไปพาลูกไปขุดทรงขุดทรายบ้างครับผม ว่าวิวแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็มาแคมป์ได้ครับผมก็แบบเป็นไกด์ให้นิดนึงอะไรเงี้ยอยากไปถ่ายรูปแบบเออชิลๆเงี้ยทำวิดีโอให้ลงให้เพื่อนๆได้ดูบ้างว่าอ่าผมทำยังไงมาบ้างอะไรเงี้ยครับผมผมก็ไม่ได้ทำมานานแล้วเนี่ยเป็นคลิปแรกต้นปีเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ที่จะไปทะเลครับผม ผมก็ ก็ ตั้งใจทำอ่ะแต่ไม่รู้สนุกไม่สนุกก็ไม่รู้แต่ก็อยากให้ช่วยกันรับชมติดตามนะครับผม ผมก็แบบพยายามทำเต็มที่นะครับผมกับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเรา ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม ครับผม อ่าครับ Google เชื่อได้ครับผม พามา จะถึงแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปทางไหนต่อเนี่ย ตามทางมาเรื่อยๆเลยครับผม เนี่ยตาม Google Map ไปเลยครับผม มันก็จะพามา ตอนแรกก็อาจจะดูงงว่าเข้าไปในสนามบินนี่ครับผม ผมไม่เคยเข้ามาในเนี้ย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ลูกสาวก็โอ้โหกับแม่บ้านดู อืม ลูกนี่แฮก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 เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวขับรถกันก่อนนะครับผม อืม โอ้นี่ไง นี่ครับวิวดีครับวิวดีโอ้คนมากางเต็นท์เยอะเหมือนกัน นี่ครับเรามาถึงแล้ว โอ้คนกางเต็นท์เยอะเลย หาที่ลงก่อน อืมเดี๋ยวหาที่หาที่ร่มๆก่อนครับผม สวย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  อ่ะเราก็มาถึงแล้วครับผม หาด EOD อืม ตรงนี้ลมเย็นครับ คนเยอะครับผม ผมว่าเนี่ยได้แล้ว ผมนั่งตรงนี้ผมจะกางเต็นท์ตรงนี้แหละใกล้ๆไม่ต้องยุ่งกับใคร ผมมีลูกสาวมาด้วยไง ไม่อยากจะไปกวนใครไง ตรงนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวถ้าจะเล่นน้ำก็เดินไปเองแค่นั้นเอง ง่ายด้วย ไม่ต้องติดกับใคร ได้แบบเปิดปากแบบสบายใจหน่อย เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนครับผม
ก็ เอากาแฟมาไว้น้ำแข็งอะนะ
เออก็ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ มันก็ซื้อมันดิ โอ้
กินกันก่อนครับผม เหนื่อยแล้วกินก่อนแล้วค่อยไปเล่นน้ำ
ชื้นก็เปียกข้างในเชื้อราไม่ได้กินหรอก กาแฟ
อยู่ตรงนี้เย็นสบายครับผม วันนี้เราไม่ทำอะไรกินเยอะ เพราะเราไม่ทำอะไรเลยซื้ออย่างเดียว ง่ายๆครับนอนสบายๆวันนี้ แม่บ้านอยากเปลี่ยนบรรยากาศนอน ดูบ้างเพราะว่าอยู่บ้านเบื่อ มองเลยห้องสี่เหลี่ยม นี้แบบไม่มีเหลี่ยมแล้วมีทะเลมีเขาอยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยให้ดูว่าเป็นยังไง
เธอ
จริงเหรอครับ
มันอิ่มยัง
แล้วกินนะ
มันอิ่มอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวให้ นะครับ หาด EOD ก็บรรยากาศดีนะแต่ถ้าเล่นน้ำต้องไปเล่นตรงช่วงนู้นนะครับผมมันจะใสหน่อยตรงนี้มันจะแบบ ซัดกับทรายแล้วจะออกขุ่นนิดนึงแต่คลื่นก็แรงเนี่ยโอ้เปียกเลย <laughs> โอ้สา สวย บรรยากาศดีคนมาพักผ่อนกันเยอะครับ สบายสบาย ตรงนี้มีไฟให้ต่อนะครับผมอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงต้นไม้อยู่ครับผมแต่ว่าสายผมกลัวแบบ ถ้าเราพลาดไปแต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าไงถ้ารถวิ่งไปวิ่งมา มันจะไม่ดีก็เลยไม่ไม่พลาดด้วยใช้ ใช้ไฟที่เราเตรียมมาดีกว่าครับนี่ครับของผม นี่ครับอุปกรณ์ชาร์จแบต เดี๋ยวดูครับดูไฟในแบตอันนี้แบตมันน่าจะน่าจะเสื่อมแล้วแหละเดี๋ยวผมจะชาร์จซะหน่อย แต่ว่ามันมันมีอยู่แหละ คืนเดียวไงก็ใช้พอครับผมทั้งชาร์จแบตทั้งแบบใช้ไฟอ่ะสว่างได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน อ่า เดี๋ยวผมจะ สลับสายก่อนอันนี้แบบเนี่ยต่อต่ออย่างที่ผมบอกอ่ะเนี่ยแล้วผมก็ต่อเข้าเข้าตัวนี้เลย แต่ชาร์จใช้โซลาร์เซลล์นะเนี่ยแล้วก็ชาร์จพัดลมตัวนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยชาร์จพัดลมตัวนี้เลย น่าจะเต็มแล้วมั้งผมว่า เดี๋ยวเปลี่ยนสายก่อนครับผม เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนออกมา นี่เปลี่ยนเป็น ชาร์จพระอาทิตย์มั่ง
พ่อถ่ายรูปมันยังไม่ถ่ายรูปเลย พ่อ ถ่ายรูปมั่ง
นะครับพอเราเสียบชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ มันอันเนี้ยคือ ไฟที่มันรับอะสิบสามจุดแปดจุดเก้าแล้วแสงเขาว่าแดงไม่แรง อย่างเงี้ยถ้าแรงก็สิบสี่จุดศูนย์นะครับแต่มันก็ชาร์จเรื่อยๆได้ทีละสองแอมป์ต่อชั่วโมงนะ ผมก็ชาร์จไปงั้นแหละผมไม่รู้ว่าแบตผมเสื่อมมากน้อยแค่ไหนก็ชาร์จมันไปเถอะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องต้องใช้มันไง แล้วก็ชาร์จเก็บไว้เนี่ยอันนี้ก็พ่วง แต่ผมเป็นคนใช้ไฟไม่ได้เยอะมากหรอกครับผมเพราะว่า power bank ผมก็มา แล้วก็เลยยังมีแบตแบตมอไซค์อีกลูกหนึ่งนะ อันนั้นก็ work ครับ วันนั้นไป อ่าอะไรนะ ไปน่านใช้สองวันวันละประมาณสี่ชั่วโมงอะ่ะ แล้วมาชาร์จแบตอ่ะแป๊บเดียวเต็ม ไม่ถึงห้านาที ถือว่าประหยัดมาก นี่ครับผมดู เนี่ย อ่ะเต้ทำอะไรเนี่ย อันไหนอันไหน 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 นี่ครับ ต้องมาเล่นลึกๆหน่อย ห่างจากฝั่งหน่อยหนึ่งน้ำมันจะโอเคหน่อยเห็นไหมครับน้ำได้อยู่แต่เมื่อกี้ดำ ดูดูโมจิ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 ว่ายน้ำโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโมจิว่ายน้ำไม่ไหวโมจิกลัวน้ำแรงจัด พาไปขุดหินนี่วะ นี่ไหม ฮะ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ที่เขาชอบมาถ่ายกันชอบไปมุมนู้นนู่นน่ะ หืมพระอาทิตย์
อ่ะพ่อถ่ายตอนนี้ มันย้อนแสงมันไม่ย้อนแสงจะได้สวย
อ่าพอแล้วพอแล้ว <laughs> อันนี้นี่คือการหมาอัตโนมัติครับเวลาโดนน้ำแล้วจะขาจะเป็นอย่างเงี้ยวายไม่วายไม่รู้ขาไปไปก่อนแล้วเหวี่ยงปั๊บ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 ก่อนเลย ทำอะไรลูกฉันเนี่ย ฮะทำไมทำอะไรลูกฉันเนี่ย
อาบแดดไงอย่างที่เขาอาบกันอ่ะ
โอ้อะไรอย่างงี้เหรอโอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โหสายดินใหญ่เลย นี่ครับเต็นท์เรายามเย็นครับตอนนี้ยังไม่เปิดไฟเพราะยังเห็นไฟอยู่นี่แม่บ้านเตรียมตัวทำไอ้นี่แล้ว อ่าจะทำ อะไรนะแม่บ้าน
วาซาบิปูอัด
วาซาบิปูอาดครับผมนี่ผมรอดูบอลครับเมืองทองแฟนเมืองทองต้องดูเมืองทองครับ แล้วก็ใช้ไฟประมาณนี้ครับอ่า
ลูกสาว
อ่าเดี๋ยวดูลูกสาวหลับไปแล้วเห็นไหม ก็ยามเย็นนะครับผมก็อากาศดี อากาศดีเลยครับดูครับ ว่ามีเวลาว่างก็มาพักผ่อนครับผมต้องการชาร์จแบตผมทำงานเต็มทั้งเดือนเลยเดือนนี้เหนื่อยมาก อยู่ครับบรรยากาศชาวแคมป์ก็เริ่มมาแล้ว ที่นี่ปลอดภัยนะเพราะว่าเขาบอกเจ้าที่มาดูแลให้ตลอด คอยตรวจตาครับผม อ่าจะมีคนกลับก็มีเพราะบางคนก็มาเล่นน้ำครับผมตอนนี้ก็มีทั้งคนกลับแล้วเอาคนมาเพิ่ม อืมอากาศดีครับที่นี่ผมชอบนะทะเลที่เนี่ยที่กลางแล้วชอบเพราะว่าหนึ่งกลางแล้วไม่ต้องรีบเก็บ เหนื่อยอ่าเมื่อไหร่ก็ได้ไงประมาณเนี้ย เยี่ยมเยี่ยมเลยครับตรงนี้
อากาศ ยามเย็น หาด EOD สัตหีบนะคะ ลมเย็นมาก อากาศสวย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า แสงสวยมากเลยค่ะ ตอนพระอาทิตย์กำลังตก สวยมาก เสียงคลื่นทะเล แสงสีส้ม สวย คนมากางเต็นท์เยอะอยู่นะคะเนี่ย เต็มชายหาดเลย ลมเย็นเสียงคลื่นกระทบฝั่ง โรแมนติกสุดจ้า สวยจังเลย โอ้ย เป็นของเรา อยู่โดดเดี่ยว <laughs> อันนี้เราจะกางไกลผู้คนหน่อย อยู่โดดเดี่ยวเลย เต็นท์เดียว คุณพ่อคุณลูก เป็นไงการคุณพ่อคุณลูก อากาศดีเนาะ
อากาศดีอากาศดี สวัสดีครับยามเช้า เมื่อเช้าตื่นไม่ทัน นอนหลับ เนี่ยเพิ่งจะตื่นมาเนี่ย ตื่นมาก็มากินกาแฟเลย แม่บ้านแม่บ้านตื่นเช้าแล้วเนี่ยแม่บ้านโหแดดแรงแต่เช้าเลย เดี๋ยวแบบพอขึ้นเสร็จก็คงจะสบายอ่ะ ตอนนี้ ลมก็พัดน้อยลงแล้ว แต่เมื่อคืนลมพัดทั้งคืนนะ นี่ครับ กระทะมีแต่ดันเอาออกครับผมเราเลยต้อง นี่ครับหน้าแบบนี้เอาเลย โชคดีที่มีที่คีบ ไม่ให้ร้อนก่อนเหรอแม่
อืม นอนเองแหละ
อืม อาหารเช้า ง่ายๆ เซเว่นอย่างเดียวครับช่วยคุณได้
หอมกลิ่นมากเลย
หอมไหม เห็นไหมล่ะ อันนี้อะไรครัวซองเหรอครัวซองชีสเหรอ
แฮม
แฮมชีส เอาของของเราใส่ก็ได้นะ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงเช้า มีฝนปกคลุมหวังว่าคงฝนไม่ตกนะครับ ฝนตกก็สนุกไปอีกแบบนะเพื่อน เข้าเต็นท์เลย นี่ครับวันนี้ก็จะอยู่แบบพักผ่อนอีกวันหนึ่ง นู่นแหละ บ๊ายบายด้วยแหละครับผมจะกลับ เราพักผ่อนแบบให้แบบได้มองอะไรไกลๆหลังจากที่เราทำงานมาเหน็ดเหนื่อย ช่วงนี้อยากจะเที่ยวเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำงานไปด้วยครับผม โอ้น้ำขึ้นเยอะครับผม น้ำเลยเมื่อวานเยอะ นี่ครับอืม โอ้น้ำขึ้นเยอะนะครับผมตอนนี้ ใสก็เมื่อวานด้วย นี่ครับชายหาด ช่วงสายๆประมาณแปดโมงครับ ฝนน้ำท่าจะตก แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า เพื่อนๆชาวแคมป์ก็เตรียมตัวกลับกันบ้างแล้ว แต่ผมยังอยู่ต่อครับ ยังอยู่ต่อคืนนะแค่พักผ่อนเฉยๆเหมือนมาไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็ บ่ายเย็นๆค่อยกลับอะครับ นี่ครับอาหารมื้อเช้าครับ มักกะโรนีส่วนภรรยาสปาเกตตี้ครับผม นี่ครับผม
อ่ะเรื่องมันสิ
เราเพิ่งเซเว่นครับเราไม่พกอะไรมาเยอะ เดี๋ยวขออนุญาต ทานข้าวก่อนนะครับ ดูครับมีเปลให้เด็กนอนด้วย <laughs> หลับจะหลับแล้วนะ <laughs> ดูแลกันลูกเล็ก <laughs> ตอนนี้ครับเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับผมนี่ครับ ไฟแรงจริงๆไฟแรงฮะนี่ ชาร์จ power bank แล้วก็ เปิดพัดลมให้เตี้ยครับผม อย่างเงี้ยไฟอ่ะใช้ฟรีเลยครับผม ชั่วโมงละแอมป์ ได้ประมาณเนี้ย ได้สบายๆครับผม ผม เอ่อถ้าค่าเฉลี่ยน่าจะใช่อ่ะ ชั่วโมงละหนึ่งประมาณเนี้ยถ้าเป็นเลขคิดเป็นเลขเป็นเลขหนึ่งอย่างเงี้ยหนึ่งแอมป์มั้งผมว่า ก็ใช้ไปเลยเพราะว่าอันนี้ก็ทำอยู่แล้วบอก ตัวนี้ออกประมาณ เอ่อชั่วโมงละสองแอมป์ ก็เปิดพัดลมอะไม่ต้องเปิดแรงมากครับเบอร์หนึ่งก็พอ เพราะว่าแบตเราก็ก้อนเล็กถ้ามีสักยี่สิบแอมป์นี่จะดีนี่ผมแค่เก้าแอมป์เองครับ อากาศก็แดดแรงครับผม แม่บ้านก็จะง่วงแล้วเนี่ย บ้าน เล่นน้ำไป เวลาทะเลมีแดดก็ <coughs> โดนแดดก็จะสวยอย่างเงี้ยครับผม ฟ้าคำคราม วันนี้ก็ ปิดคลิปครับผมกับการเที่ยวที่หาด EOD ครั้งแรก โอเคครับ ได้เพราะว่าเราไม่ต้องรีบเก็บเต็นท์ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่กับสิงห์ชอบเที่ยวนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ